สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูวิธีการย้ายข้อมูลจาก Android เครื่องเก่ามา Android เครื่องใหม่นะครับแล้วก็ที่เราใช้เนี่ยจะเป็น Xiaomi สิบเอ็ด นะครับเราก็จะเป็นตัวนี้ Mi สิบ ที Pro ง่ายมากๆเลยครับผมเดี๋ยวนี้มันแบบว่ากดแค่ไม่กี่ปุ่มเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าเป็นยังไงไปก่อนอื่นเราก็มาเปิดเครื่อง
Okay.
Xiaomi สิบเอ็ด ก่อนเลยครับผมมากดค้างหวังว่าจะมีแบตเตอรี่อยู่นะโอเคกำลัง start up อยู่นะครับผมมา ไฟว์ จี เปิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับรองรับคลื่น ห้าจี โอเคอาจจะสว่างไปนิดนึงนะเดี๋ยวผมลดแสงหน้าจอให้เริ่มขั้นตอนทีละขั้นตอนเลยดีกว่า เอ็ม ไอ ยู ไอ เลือกภาษาไทยนะครับผมแล้วก็นี่ภาษาไทยต่อไปแล้วก็จะให้เลือกคีย์บอร์ดนะครับผมอ่ะเลือกฉันยอมรับแล้วก็ไปใช้งานกันเลยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่มี Wi-Fi ก็สามารถใช้เป็น Hotspot จากมือถือเครื่องอื่นๆได้ก่อนนะโอเคกำลัง Connect Wi-Fi อยู่นะครับผมเรียบร้อยขั้นตอนนี้อย่าข้ามนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะทำการอัปเดตข้อมูลเก่าๆให้เราด้วยไม่ว่าจะเป็นพวก Gmail นี่แล้วถ้าเกิดว่าใครข้ามขั้นตอนนี้ไปเนี่ยเขาก็จะไม่ได้คัดลอก app และก็ข้อมูลจากเครื่องเก่ามาให้เรานะครับเราก็จัดไปเลยแล้วกันขั้นตอนนี้ก็จะสำคัญมากนะครับเขาจะให้เราเนี่ย backup ข้อมูลจากเครื่องเก่าไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากอุปกรณ์ iPhone แล้วก็ข้อมูลสำรองจากโทรศัพท์ Android นะครับจากที่ผมเคยทำมานะครับก็จะเป็นข้อมูลระบบคลาวด์นั่นเองมาลองดูกันเลยดีกว่าเนี่ยมันก็จะ sync กับ Gmail ของเรานะครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมาให้เราเนี่ยกรอกอีเมลเลยนะครับ นี่เห็นไหมแล้วเขาเนี่ยก็จะให้เรามายืนยันตัวตนกับอุปกรณ์เครื่องเก่านะครับเพื่อแน่ใจเนี่ยว่าเป็นเราจริงๆนะก็โอเคยอมรับเข้าไปนะครับผมเขาเนี่ยก็จะทำการ sync ข้อมูลแล้วก็ยอมรับเทอมเขาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่านี่กำลังรับข้อมูลจากบัญชีรอสักครู่เห็นไหมมันง่ายได้แล้วก็แบบว่าสบายมากแล้วเขาก็จะมีข้อมูลให้เราสำรองเนี่ยเยอะมากเลยนะครับว่าจะเอาจากเครื่องไหนก็คือข้อมูลของ Google เราที่เราได้ไปล็อกอินจากเครื่องต่างๆนะครับแต่ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น Xiaomi สิบ ที Pro นะครับก็มาเลือกตรงนี้ Xiaomi สิบ ที Pro นี่ sync เมื่อ สี่ ชั่วโมงที่แล้วเราก็ยืนยันการล็อกหน้าจอแบบเดิมถูกต้องแล้วก็ใส่ password เดิมได้เลยนะครับก็รอมัน sync แป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วเขาก็จะมาให้เราเลือก option ในการคืนค่านะครับไม่ว่าจะเป็น app ทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบห้า app นี่คือเนี่ยเยอะมากแล้วก็จะมีรายชื่อผู้ติดต่อก็จะมีเบอร์โทรนะครับแล้วก็ข้อความ เอส เอ็ม เอส การตั้งค่าอุปกรณ์ Wi-Fi แล้วก็อื่นๆนะครับที่เป็นของ Google แล้วก็คืนค่าไปเลย แล้วอันนี้ก็จะเป็นบริการของ Google นะครับเราก็ยอมรับเข้าไปแล้วก็ตั้งค่าต่อนะครับผมรอแป๊บหนึ่งอ่าก็จะมาตั้ง Google Assistant และแล้วก็ตกลง Voice Match ในการใช้ Smart Home นะมาโอเค เรียบร้อยกดถัดไปแล้วก็พร้อมใช้งาน Google แล้วอันนี้ก็สามารถใช้โอเคได้เลยนะแล้วก็อันนี้สามารถเพิ่มบัญชีอีเมลอื่นแล้วก็เปลี่ยนขนาดตัวอักษรได้นะก็คือทำแบบเนี้ยให้มันใหญ่ขึ้นนั่นเองเดี๋ยวอันนี้มาเพิ่มแสงกันหน่อยดีกว่าจะได้เสมอเสมอกันถัดไปอ้าวกดไม่เป็นไรอันนี้ตอนนี้ก็กำลังโหลดคืนค่าแป๊บหนึ่งนะครับเออแล้วก็สำหรับ ไลน์ ใช่ไหมมันจะพิเศษกว่า app อื่นๆหน่อยนึงนะครับก็คือ app อื่นๆเนี่ยก็สามารถล็อกอินแล้วก็ได้ข้อมูลเก่าๆกลับมาเลยนะครับแต่ ไลน์ เนี่ยไม่ได้ไม่เหมือนกับ Messenger นะอ่ะก็กดเข้ามาในแอปพลิเคชันแล้วก็ด้านขวาบนนะครับแล้วก็เครื่องหมายฟันเฟืองตรงนี้นะครับผมป้ายแล้วก็ปึ๊บให้เลื่อนลงมาที่แชทนะครับผมลองสุดท้ายเนี่ยกดเข้ามาแล้วก็สำรองข้อมูลแล้วก็คืนค่าข้อมูลประวัติแชทอ่ะกดเข้าไป อันนี้จะต้องเชื่อมต่อกับ Google หรือว่า Gmail นะครับผมนี่เรามี Gmail ตรงนี้เชื่อมต่ออยู่แล้ว แล้วเราก็กดสำรองข้อมูลไปยัง Google Drive นะครับผมเนี่ยแค่นี้เองเสร็จแล้วโคตรเร็วเลย แล้วไลน์ใหม่ของเราเนี่ยก็แค่ล็อกอิน ไอ ดี เก่านะครับ อันเนี้ยก็จะใช้ไม่ได้เลยนะ แต่ตอนนี้ที่มันยังไม่ได้ล็อกอินอ่ะก็ยังสามารถใช้ได้ปกติอยู่อ่ะมาต่อกันที่ตัวนี้กันหน่อยดีกว่า ก็จะลงชื่อใช้ด้วยบัญชีไหนก็บัญชี Google นะครับ บัญชีมีผมก็มีแต่ว่ามันจะให้ล็อกอินอัตโนมัติหลังจากที่เราทำ Google เสร็จเลยนะ แล้วก็ sync เห็นไหมเสี่ยวมี่
Okay.
Cloud ก็โอเค กดถัดไปเลยกำลังคืนค่าข้อมูลนะครับ อันนี้ก็ใกล้แล้ว แล้วก็เรียกค่าข้อมูลสำรองจาก cloud แล้วก็ตั้งค่าเป็นเครื่องใหม่แล้วก็สำรองนะครับนี่เนี่ยสำรองข้อมูลแชทเรียบร้อยแล้วก็กดตกลงนะครับสำหรับเครื่องนี้โอ้โหทำพร้อมกันเลย อันนี้ผมก็สำรองข้อมูลจาก Mi สิบ T Pro นะครับเครื่องนี้ก็กดถัดไปแล้วก็กำลังรอแป๊บหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยแค่นี้เอง แล้วเวลาเครื่องใหม่เนี่ยก็แค่โหลด app ไลน์ใช่ไหมที่จริงอ่ะ app ไม่ต้องโหลดมันโหลดให้อัตโนมัติเลยนะเราก็แค่ล็อกอิน ไอ ดี กับ password อันเนี้ยแล้วมันก็จะเด้งจากอันนี้เลยนะครับแล้วอันเนี้ยก็จะใช้ไม่ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรียกคืน backup เนี่ยต้องกดตรงไหนนะครับระหว่างนี้รอแป๊บหนึ่งอ่ามาอันที่สองแล้วถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆเนี่ยรายการเรียกคืนค่า เอาโอ้โห อ่านไม่ทันเลย ก็คือเขาเนี่ยจะจัดการพวกหน้าจอแอปพลิเคชันต่างๆ ให้อัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันเนี้ยเราสามารถข้ามได้นะ เราจะได้ไม่เสียเวลา ก็เราไปใช้สแกนนิ้ว แล้วก็สแกนล็อกหน้าจอ สแกนใบหน้าทีหลังได้นะครับผม อันนี้ข้ามไปก่อน อันนี้ก็เปิดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ สอง แบบนะครับ แบบลิ้นชัก app กับแบบคลาสสิกนะครับ อันนี้คลาสสิกก็คือปัดซ้ายปัดขวาลิ้นชัก app เนี่ยก็คือเวลาเลื่อนขึ้นเนี่ยก็จะมี app เยอะๆนะ ก็เราเอาคลาสสิกแล้วกัน กดถัดไป ตั้งค่าเสร็จสิ้น โอ้โห เร็วแท้ เดี๋ยวนี้มันง่ายมากแล้วนะครับผม คือเมื่อก่อนน่ะเราจะต้องเอามือถือไปให้ร้านใช่ไหมในการโอนย้ายข้อมูลแล้วก็โอนถ่ายข้อมูลนี้ยังจำ feel ได้หรือเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วหรือเปล่าหรือนานกว่านี้อีก อ่ะเสร็จสิ้นเรียบร้อย นี่ไม่ต้องตั้งค่าไม่ต้องเซตวอลเปเปอร์ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมโคตรสบายเนี่ยเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นไอคอนต่างๆ แล้วก็ app หรือว่าเอาเฮ้ยอันนี้ยังไม่มาก็คือยังโหลดอยู่นะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะค่อยๆโผล่เป็นดอกเห็ดเรื่อยๆนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า app ของเราเนี่ยไม่ต้องมานั่งจัด app ใหม่แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผมที่เราต้องทำเนี่ยก็คือล็อกอินใหม่หมดเลยนะ มันกำลังดาวน์โหลดให้เองอัตโนมัติ หรือเราจะไปดู progress ตรงนี้ก็ได้กด Play Store ปุ๊บอ่าเราก็เนี่ยเห็นไหมมัน sync ให้เราอัตโนมัติแล้วนะแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็อันแรกสุดนะครับ app และเกมของฉันกดเข้ามา แล้วเราก็จะเจอรายการที่มันกำลังอัปเดตแล้วก็ติดตั้งให้เราอยู่นะครับเต็มไปหมดเลยนี่ปกติแล้วเนี่ยเราได้เครื่องใหม่อ่ะอันนี้มันจะเป็นลูกศรย้อนกลับลูกศร home แล้วก็ลูกศร app ใช่ไหมคืออันเนี้ยมันเป็นแบบปัดหน้าจอข้างๆให้อัตโนมัติเลย แล้วส่วนที่เราจะมาทำเนี่ยก็คือการตั้งค่าตรงนี้นะครับก็คือตรงเนี้ยมันไม่มีนะลองดูกันหน่อยดีกว่า แล้วก็มากดตรงนี้การแสดงผลอันนี้ก็การแสดงผลนะครับ เลื่อนขึ้นมาปุ๊บนี่ความละเอียดหน้าจอแสดงผล ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus ก็คือตัวฟีเจอร์หลักหรือว่าที่เขาชูโรงของ Mi สิบเอ็ด เลยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยมันจะมีแค่ตัว refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ใช่ไหมแต่ว่าตัว default ของ Mi สิบเอ็ด เนี่ยมันจะมาที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมให้เราเนี่ยมาแก้เป็น หนึ่งร้อยสิบ ก่อน ไม่ต้องกลัวกินแบตนะครับผมเรามี fast charge ห้ ห้าสิบห้า วัตต์อยู่แล้ว แล้วก็โทนสีนะครับอ่ะอันนี้ก็แนะนำปกติผมก็ใช้แนะนำเนี่ยแหละก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นจอมันต่างกันนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นจอ
Okay.
AMOLED แล้วก็อันเนี้ยเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับแต่ที่จริงตัวเนี้ยก็เป็นจอ แอล ซี ดี ระดับ top top เลยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้มันก็เป็นจอ AMOLED ระดับ A plus อีกคือแบบมันเป็น top ของ top ของแต่ละอันเลยอ่ะโอ้โหคือมันก็จะห่างกันนิดนึงนะครับแล้วก็ปึ๊บนี่มาอัปเดตระบบกันหน่อยมีให้อัปเดตด้วยอันนี้ต้องมากดเองนะดำเนินการเรียบร้อยแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับที่มันไม่มาก็คือนี่คลังภาพนะครับเราจะได้เป็นเครื่องเปล่าเลยนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้ก็ไปดูใน
Okay.
Google Photo ก็ได้นะครับมันจะ sync กันอยู่แล้วแต่ที่จริงเนี่ยผมชอบแบบนี้มากกว่านะก็คือตัวเครื่องเราเนี่ยมันจะโล่งเลยก็เหมือนได้เครื่องใหม่มาไม่งั้นอันนี้มันก็กินไปหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกแล้วอันเก่าผมเนี่ยคือแบบเต็มเลยอ่ะใช้จนเต็มอ่ะนะลองดูกันหน่อยดีกว่าเครื่องแล้วก็นี่หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ด เต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คือเมื่อเช้าผมลบไปประมาณ ห้าหก กิกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ app ไลน์ที่เราจะมาทำให้ดูใช่ไหมทำไมมันยังไม่มาอีกเนี่ย ต้องไปจี้กันหน่อยซะแล้วแล้วก็ลองมา login ไลน์กันหน่อยดีกว่านะครับก็เข้าสู่ระบบตรงนี้แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์แล้วกันเขาก็จะส่งนี่มาแล้ว สี่ ห้า สี่ หก เจ็ด แปดเรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันใช่แล้วนี่คือบัญชีของเรานะครับแล้วก็ให้ใส่รหัสผ่านด้วยนี่ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับว่ากำลังเข้าสู่ระบบอันนี้ที่เราสำรองข้อมูลไปใช่ไหมเราก็ให้เรียกคืนข้อมูลทำไปแล้วก็กดเรียกคืนได้เลยกดตกลงนะครับผมแล้วก็เลือกบัญชีนะครับนี่เรียบร้อยเลือกบัญชีเสร็จแล้วก็กดเลือกคืนประวัติการแชทนะครับไม่สามารถเรียกคืนได้โปรดลองอีกครั้งภายหลัง <laughs> อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ backup ข้อมูลจากเครื่องนี้หรือว่าเราจะมาเรียกคืนข้อมูลจากเครื่องนี้นะครับคือบางทีเนี่ยมันทำไม่ได้จะต้องรอประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงหรือว่าอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับผมมีบางครั้งเนี่ยผมก็ทำตั้งนานมันก็ไม่ยอมสักทีเนี่ยเห็นไหมเรามากดอีกทีก็ได้แล้วบางทีอาจจะต้องรอครึ่งชั่วโมงหรือวันถัดไปก็มีนะครับเคยเป็นอยู่เสร็จเรียบร้อยแล้วกดตกลงปุ๊บเรียบร้อยกำลัง
Okay.
sync ข้อมูลบัญชีนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับผมโอ้โหไอตัวนี้ยังไม่ logout เลยแต่เดี๋ยวเราปิด app เราก็เปิดใหม่เนี่ยอันนี้น่าจะเข้าไม่ได้แล้วนะแล้วก็เรียบร้อยครับผมไลน์เนี่ยก็ไม่สามารถใช้กับอุปกรณ์นี้ได้นะครับเราก็จะต้องบอกลาเสี่ยวมี่ สิบ ที Pro ของเราแล้วนะครับผมมาได้ทำการเริ่มใช้เจ้าตัวใหม่กันสักทีนะครับกับเสี่ยวมี่มีสิบเอ็ดนั่นเองนี่อันนี้เราก็ซื้อเคสแล้วก็ที่ติดแม่เหล็กอันนี้ผมติดกับรถนะครับเนี่ยเคสเก่ามันจะไม่หุ้มตัวกล้องนะแต่เคสนี้มันหุ้มด้วยสิบเก้าบาทเองถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สินค้าไว้ข้างใต้นะแล้วสำหรับใครเนี่ยที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
Okay.